สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องคุณแม่วัยใส EP 4 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่เมฆปิดมอไซค์มาหาฟ้าที่สนามบิน แต่ฟ้าก็ไปซะแล้ว โทรหาฟ้าเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด เมฆกำลังนั่งเซ็งอยู่ ฝนก็โทรเข้ามาหา ถามเมฆว่าพร้อมจะรับข้อตกลงเรื่องฟ้าแล้วใช่ไหม เมฆก็เลยว่าจะให้เขาทำอะไร ฝนก็บอกว่าข้อแรกต้องพาเธอไปสมัครเรียนก่อนวันพรุ่งนี้ พอเมฆถามฟ้าว่าพาไปแล้วจะจบเลยใช่ไหม ฝนก็ไม่ตอบ บอกเมฆแค่ว่าให้แต่งตัวหล่อๆมารับเธอพรุ่งนี้นะ ตัดมาที่ฟ้าเดินทางมาถึงกรุงเทพคนเดียว ลากกระเป๋าใบน้อยๆขึ้นรถแท็กซี่ตาลุงคนขับก็ถามฟ้าว่ามาเที่ยวเหรอ ฟ้าก็ว่าเธอมาเรียน และตาลุงก็บ่นเรื่องที่เขามีลูกสาวเหมือนกัน แต่ลูกสาวก็ทิ้งหลานไว้ให้เลี้ยง ฟ้าที่เริ่มเพลียจากการเดินทางก็ถามตาลุงว่าใกล้ถึงหรือยัง ตาลุงก็ว่าอีกนานให้ฟ้านอนไปก่อนเลย และฟ้าก็ค่อยๆหลับตาลง ฟ้านึกถึงวันที่เขาโซเดมาคอมกับเมฆ ฟ้าถามเมฆว่าก่อนจะคบกับเธอเมฆมีแฟนมาแล้วกี่คน เมฆก็ว่า1คน ฟ้าก็เลยทำหน้างอนเพราะว่าหึงเมฆ และฟ้าก็ถามเมฆว่าเคยพาแฟนคนแรกมาที่นี่ไหม แต่เมฆก็เงียบเป็นคำตอบ ก่อนที่จะบอกฟ้าว่ามันสำคัญแค่ว่าตอนนี้ใครอยู่กับเขา และเมฆก็ค่อยๆเข้าไปจุ๊บฟ้า แต่พอฟ้ารู้สึกตัวขึ้นมาก็เจอตาลุงกำลังจะโซเดมาคอมเขา ฟ้าถึงกับกรีดลั่น รีบเอาเงินส่งให้ตาลุง แต่ตาลุงก็ไม่เอาจะเอาฟ้าอย่างเดียว จนฟ้ากรีดเสียงดังและบอกว่าเธอป่องอยู่ แต่ตาลุงมันก็ยังไม่หยุดจนวินแถวนั้นมาเจอแล้วก็ช่วยไล่ตาลุงไป ฟ้าที่วิ่งหนีออกมาก็เหลือแต่กระเป๋าใบเดียว กระเป๋าเสื้อผ้าไปกับตาลุงซะแล้ว พี่วินก็เลยพาฟ้ามาแจ้งความ และฟ้าก็เลยให้พี่วินช่วยหาที่พักให้เธอหน่อย งบค่าห้องเธอมีแค่500พี่วินก็ถึงกับเครียดเลย และพี่วินก็พาฟ้ามาที่ห้องพัก500 บาท สภาพแวดล้อมน่ากลัวมาก ฟ้าก็เลยยอมเพิ่มงบเป็น 1,000 แต่พอไปถึงสภาพตึกก็ยังกับบ้านผีสิง ฟ้าก็เลยต้องยอมจำใจเพิ่มงบไปที่ 2,000 พี่วินก็พาตะเวนหาไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เจอ ฟ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอไล่หาเองเพราะว่าเกรงใจพี่วิน ให้พี่วินคิดเงินเธอมาเลย พี่วินก็ใจดีไม่คิดเงินบอกว่าฟ้าโชคร้ายมาเยอะแล้ว และพี่วินก็ขับออกไปไม่ถึง5วิพี่วินก็วนกลับมาบอกว่าเขาสงสารฟ้า เขารู้จักที่พักอยู่ที่นึงเดี๋ยวเขาจะพาไป และพี่วินก็พาฟ้ามาที่ห้องพักที่เป็นแบบแบ่งเช่าต้องอยู่รวมกัน ฟ้าเดินเข้าไปคุยกับคนดูแลห้องพัก คนดูแลก็ว่ามีห้องแบ่งเช่าอยู่รวมกับผู้หญิง แต่ราคา 4,500 คือราคาถูกสุดแถวนี้แล้ว สักพักก็มีคนเข้ามาหาห้องไม่หยุด ฟ้าก็เลยต้องตัดสินใจเอาที่นี่ แต่ว่าเธอขอลองอยู่ก่อน1เดือน คนดูแลก็พาฟ้าขึ้นมาบนห้อง ขึ้นไปก็เจอรูเมทของเธอที่ดูท่าทางโหดหน้าตาไม่เป็นมิตรกับเธอสักเท่าไหร่ เธอชื่อว่าพี่เจนเป็นช่างสัก ฟ้าเจอก็ถึงกระทำตัวไม่ถูก และฟ้าก็ได้เข้ามาที่ห้องนอนของตัวเอง มาถึงฟ้าก็ทักบอกพ่อกับแม่ ว่าเธอถึงคอนโดแล้วเธออยู่ได้สบายมาก ฟ้าพิมพ์ไปน้ำตาไหลไป ตอนเย็นฟ้ากลับมาจากซื้อของใช้เข้ามาถึงก็เจอพี่เจนกลับมาพอดีก็รีบเข้าไปแนะนำตัวใหญ่พี่เจนก็บอกชื่อตัวเองแล้วก็ค่อยๆเข้าไปหาฟ้าเอาหน้าไปใกล้ๆฟ้าจนฟ้ากลัวฟ้าก็แหกปากร้องให้คนช่วยพี่เจนก็รีบเข้ามาปิดปากฟ้าไว้บอกให้ฟ้าเดินหันหน้าไปที่กำแพงแล้วก็ยกมือขึ้นฟ้าก็ร้องไห้ทำตามกลัวจนตัวสั่นและพี่เจนก็เข้ามาแกล้งเอาอมยิ้มจิ้มไปที่หัวฟ้าแล้วก็หัวเราะหึๆก่อนจะเข้าห้องไปฟ้าก็ถึงกับงงเลยตอนมืดฟ้ามานอนคุยกับลูกคุยไปน้ำตาไหลไปพยายามบอกตัวเองว่าจะไม่เครียดเธอต้องอยู่ที่นี่ให้ได้เธอจะอดทนเพื่อลูกพอฟ้ากำลังจะหลับตาลงอยู่ๆก็มีเสียงเพลงเปิดดังสนั่นหวั่นไหวฟ้าต้องลุกออกไปดูออกไปก็เจอห้องที่เข้ามาอยู่ที่นี่พร้อมฟ้ากำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่ฟ้าเคาะเรียกเจ้าของห้องออกมาบอกให้เบาเสียงหน่อยแต่เจ้าของห้องก็เมาจนคุยไม่รู้เรื่องฟ้าพยายามบอกจนท้อเลยต้องยอมกลับห้องนอนไปและฟ้าก็นอนไม่หลับเลยทั้งคืนเช้าวันต่อมาเจ๊เจ้าของห้องก็มาเคาะเรียกบอกห้องที่ปาร์ตี้เมื่อวานว่าเสียงดังเกินไปแล้วและคนที่แจ้งไปก็คือพี่เจนนั่นเองและพี่เจนก็ไล่ให้เจ้าของห้องนั้นออกไปจากที่นี่ซะตอนบ่ายฟ้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะมาฝากครรภ์ฟ้ามาถึงก็เจอพยาบาลคนนึงก็กลัวว่าจะโดนดุอีกเลยไม่กล้าเข้าไปหาพยาบาลก็เลยเดินเข้ามาหาฟ้าเองและพยาบาลคนนี้ก็ใจดีมากๆเธอชื่อว่าพี่นบและพี่นบก็พาฟ้ามาฝากครรภ์แล้วก็ให้หมอตรวจหมอบอกว่าฟ้ากับลูกแข็งแรงดีมีแค่ฟ้าที่ฟันผุต้องไปอุดฟันก่อนพอตรวจเสร็จพี่นบก็ออกมาส่งฟ้าหลังจากนั้นฟ้าก็มาที่มหาลัยที่ที่เธออยากจะเข้าเรียนฟ้าเดินดูไปเรื่อยๆด้วยหน้าตาที่เศร้าเพราะว่าเธอยังสมัครเรียนตอนนี้ไม่ได้เดินไปเดินมาจนเจอเข้ากับมิ้นเพื่อนที่โรงเรียนเก่ามิ้นเห็นฟ้าก็สังเกตที่ท้องของฟ้าและก็บอกฟ้าว่าเธอมาสมัครเรียนถามฟ้าว่ามาสมัครที่นี่เหมือนกันหรอฟ้าก็เลยว่าเธอแค่มาลองดูเฉยๆและมิ้นก็ขอเบอร์โทรฟ้าไว้พอฟ้าให้เบอร์มิ้นเสร็จก็รีบขอกลับก่อนฟ้าเดินมาที่ป้ายรถเมล์ก็ยังมาเจอกับมิ้นอีกฟ้าพยายามจะหลบหน้ามิ้นแต่มิ้นก็เข้ามาคุยด้วยพอมิ้นเห็นฟ้าจะไปซื้อของที่ห้างก็ชวนฟ้าหารค่าแท็กซี่ไปด้วยกันฟ้าก็เลยต้องจำใจขึ้นรถไปด้วยระหว่างทางมิ้นก็ถามฟ้าไปเรื่อยบอกว่าเธอหาหออยู่เหมือนกันและมิ้นก็มองไปเห็นยาในกระเป๋าของฟ้าถามว่าไปโรงพยาบาลมาหรอฟ้าก็เลยโกหกว่าเธอแค่ไปซื้อยาทั่วไปมาเก็บไว้พอมาถึงที่ห้างฟ้าก็พยายามจะเดินหนีขอตัวออกไปซื้อของก่อนมิ้นก็เลยบอกให้แยกจากกันตรงนี้และเธอก็เดินออกไปหลังจากฟ้าซื้อของเสร็จกลับมาที่ห้องเปิดประตูเข้ามาก็เจอควันบุเล่ของพี่เจนขโมงเต็มห้องไปหมดฟ้าก็เลยรีบขึ้นไปบนห้องเพราะว่าเธอแพ้ควันบุเล่พี่เจนก็เลยตามขึ้นมาส่งบุเล่ให้ฟ้าลองแต่ฟ้าก็สำลักควันไม่หยุดพี่เจนเป่าควันใส่หน้าฟ้าจนฟ้าต้องวิ่งหนีเข้าห้องน้ำไปและอาการแพ้ท้องก็กำเริบควันจากพี่ฟ้าก็ลอยตามเข้ามาในห้องน้ำฟ้ากลัวร้องไห้อยากกลับบ้านพี่เจนก็เคาะประตูเรียกฟ้าใหญ่ฟ้ากลัวร้องไห้จนหายใจไม่ออกแล้วก็เป็นลมไปเลยจบลงไปแล้วสำหรับคุณแม่วัยใสตอนที่ 4 เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย